คนไข้นะที่อายุมากเนี่ยและเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะที่ 4 อย่างเช่นรายนี้แล้วเนี่ย เวลาคุยกับคนไข้เนี่ยเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ย คนไข้มักจะกลัวนะ ส่วนใหญ่ที่คนไข้กลัวเนี่ยกลัวอยู่ 3 เรื่อง หลักๆเลย อันที่ 1 ก็คือกลัวตายผ่าเสร็จไม่ได้ออกจากห้องผ่าตัดมา อันที่ 1 อันที่ 2 ผ่าเสร็จกลัวเดินไม่ได้กลัวติดเตียง นะพอผ่าเสร็จเอาเดินไม่ได้อีกต้องมานอนติดเตียงนั่งรถเข็นเป็นภาระให้ลูกหลานอีก อันที่ 3 ก็คือกลัวปวดหลังผ่าตัด นะพอผ่าเสร็จโอ้ปวดทรมานนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ย อันนี้หนึ่งที่สำคัญขั้นตอนก็คือว่าเราจะต้องเตรียมคนไข้ก่อนผ่าตัดให้ดีก่อน ตรวจเรื่องหัวใจ ตรวจเรื่องของปอด ตรวจการทำงานของเลือดระบบเลือดต่างๆของร่างกายว่าคนไข้เนี่ยมีความพร้อมในการผ่าตัดหรือเปล่า ถ้าเกิดคนไข้เป็นเบาหวานน้ำตาลสูงก็ต้องควบคุมเพื่อไม่ให้น้ำตาลสูงเพราะถ้าเกิดน้ำตาลมันสูงโอกาสติดเชื้อก็ง่ายเพราะฉะนั้นคนไข้ก่อนผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องของน้ำตาลสะสมว่าไม่ให้เกิน7นะถ้าเกิดเกิน7เนี่ยผ่าแล้วความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยจะสูงนะอันที่1นะเพราะฉะนั้นตรวจเลือดตรวจร่างกายให้พร้อมนะครับ อันที่ 2 การผ่าตัดเนี่ยมีความสำคัญขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแพทย์ผู้ทำการผ่าตัด ถ้าเกิดแพทย์มีความชำนาญในการผ่าตัดแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีเนี่ยผ่าตัดได้อย่างเรียบร้อยดีเนี่ยเขาข้อเข่าสามารถทำงานไปด้วยกันได้ดีเนี่ยคนไข้ก็สามารถงอเข่าเหยียดเข่าเดินได้ โดยเฉพาะจะเดินได้หลังจากวันแรกที่ผ่าตัด อันที่ 2 คือเรื่องปวดนะในการควบคุมอาการปวดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเทคนิคต่างๆเนี่ยดีมาก เรามีหมอดมยาที่เก่งที่มีความชำนาญที่จะสามารถช่วยในการบล็อกเส้นประสาท เพื่อลดอาการปวดหลังผ่าตัดเพราะฉะนั้นหมอดมยาเนี่ยจะมี บทบาทมากเลยในการที่จะลดอาการปวดหลังจากผ่าตัดเพราะฉะนั้นคนไข้แทบจะไม่เจ็บเลยนะครับพอหลังผ่าตัดคนไข้สามารถงอเข่าเหยียดเข่าได้ แล้วก็เดินหลังจากที่ผ่าตัดได้เลยนะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคในการที่จะไปบล็อกเส้นประสาทในจุดต่างๆ รอบๆเข่า เพื่อไม่ให้คนไข้มีอาการปวดหลังผ่าตัด เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเรื่องของข้อเข่าเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะงั้นสรุปก็คือถ้าเกิดเราเตรียมคนไข้ให้พร้อม นะตรวจร่างกายให้เช็คสภาพให้ดี แพทย์มีความชำนาญ เครื่องไม้อุปกรณ์ต่างๆ มีความพร้อม แล้วก็มีหมอดมยาที่เก่งที่ชำนาญในการที่จะบล็อกเส้นประสาทได้ คนไข้ก็สามารถผ่าตัดแล้วก็มีชีวิตกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติเนาะ